สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะนี่ แม่ดาก็ได้ขึ้นเขามา หาเห็ดเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเจอปูภูเขานะคะฝนตกก็ออกมาหากินนะคะ นี่นะคะปูภูเขานี่จะแข็งแรงมากๆเลยนะคะนี่ มันเดินทางได้สะดวกสบายเลยนะคะหากินได้สะดวกสบายเลยนะนี่ อันนี้แค่ลูกมันนะคะตัวเล็กๆนะคะนี่ ลูกของมันตัวเล็กๆเองนะคะไปแล้วนะคะ มันจะไม่ได้อยู่ในน้ำตลอดนะคะอยู่ในบนบกก็ได้ค่ะ ไปไหนซะแล้ว อ้าวตามไม่ทันเลยนะคะ เห็นแวบๆมาเมื่อกี้นี้นะคะ โอ้โหนี่นะคะฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะน้ำก็ไหลนะคะน้ำภูเขา นี่นะคะปกตินะคะเราก็จะมาหาปูแถวนี้แหละค่ะ แต่คง คงจะไม่เจอหรอกนะคะเพราะว่า มันเช้าแล้วนะคะปูมันก็คงจะหลบนะคะ ปูมันก็คงจะหลบอยู่ใน นี้แหละค่ะ หลบอยู่แถวแถวหินนี่แหละค่ะ มันจะหลบอยู่ในซอกหินนะคะ น้ำมันไม่ใสด้วยนะคะ ปกติเราก็จะหาแถวนี้นะคะ หาตามซอกหินนี่แหละค่ะมันจะหลบอยู่ข้างใน ต้องตอนกลางคืนนะคะ ต้องเป็นตอนกลางคืนนะคะเอาแบตเตอรี่มาส่องนะคะ มันถึงจะเห็นนะคะ เพราะมันมีแต่หินมีแต่ถ้ำ ถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่ส่องคงไม่เจอนะคะปู น้ำภูเขาค่ะ โอ้โหนี่นะคะเห็ด อันนี้คือหอยนะคะนี่ กำลังจะออกเดินทางนะคะ เพื่อที่จะไปกินเห็ดนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นหอยหลายสายพันธุ์นะคะอันนี้พันธุ์เล็กค่ะ พันธุ์ใหญ่กว่านี้ก็มีอีกสองขนาดนะคะ มีทั้ง หอยจัมโบ้ก็มีนะคะ คือหอยเลื้อยนั่นเองนะคะหอยหอยชนิดแบบนี้นะคะ จะไม่มีฝาปิดค่ะ ค่ะภูเขานี่นะคะ บางช่วงบางพื้นที่นะคะ จะมีฝนตกก็จะมีน้ำไหลนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็น้ำก็แห้งนะคะ แต่บาง บางพื้นที่นะคะ จะมีน้ำบ่อนะคะ จะมีน้ำแตกบ่อเนาะ ถึงแม้หน้าแล้งก็ยังมีน้ำอยู่นะคะ นี่แหละค่ะวัววัวที่เขาขึ้นเขานะคะวัวควายที่ขึ้นเขา ก็จะได้ กินน้ำแถวแหล่งน้ำนี่แหละค่ะ มันจะเป็นแค่น้ำไหลผ่านเฉยๆนะคะ มันจะไม่มีอ่างไม่มีแหล่ง ที่จะเก็บน้ำไว้นะคะ โอ้โหนี่นะคะ ดอกไม้ป่านะคะ ดอกไม้ป่าก็สวยสดงดงามนะคะส่งกลิ่นหอม ไปทั่วป่าเลยล่ะค่ะโอ้โหเห็ดนะคะนี่ ดูสภาพเห็ดค่ะฝนตกแล้วไม่สวยเลยนะคะนี่ ฝนตกแล้วไม่สวยเลยนะคะเห็ดโอ้โห ดำไปหมดเลยนะคะนี่ คงจะล้างยากเนาะ เพราะว่าดินเปื้อนดินไปหมดแล้วนะคะ ล้างกี่น้ำกี่น้ำก็คงจะ ไม่สะอาดนะคะ เปื้อนดินไปหมดแล้ว เราก็ต้องหาเอาแถวนี้แหละค่ะ โอ้แต่ว่านี่เปื้อนดินมากเลยนะคะ คงต้องล้างหลายรอบหลายน้ำแล้วค่ะ อันนี้คือต้นผักหวานนะคะ แต่หน้าฝนนี้มันจะหยุดนิ่งนะคะ มันจะหยุดนิ่ง นี่นะคะอันนี้จะเป็นเห็ดไข่นะคะยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ โอ้โหออกทีเดียวนะคะสามดอกเลยนะคะ อันนี้ก็เล็กๆอยู่นะคะ แต่มันจะโตไวมากนะคะพอโดนแสงแดดนะคะ พอโดนแสงแดด ไม่กี่ชั่วโมงนะคะโตไวมากเลยค่ะ โตไวแล้วก็แก่ไวด้วยนะคะเห็ด นี่นะคะ พอฝนตกนะคะ เห็ดก็ไม่สวยเลยนะคะ เห็ดก็เปื้อนดินไปหมดเลยนะคะ เมื่อวานนี้มายังเห็นเห็ดเต็มอยู่เลยนะคะ แต่พอมาวันนี้ไม่มีเห็ด มีก็มีแต่ไม่สวยค่ะ เปื่อย เห็ดวันนี้คงจะหายากแล้วนะคะ คงจะไม่มีแล้ว เพราะว่าเดินดูแล้วมัน มันคงแก่หมดแล้วค่ะ มองหายังไม่มีเลยนะคะ ถึงมีก็ไม่สวยค่ะ เพราะว่ามันเปื้อนดิน แก่ไปหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะฝนตกแล้วมัน มันมันอยากจะเปื่อยนะคะ พอโดนฝนนะคะ ถ้าไม่ถ้าฝนไม่ตกนะคะ คงสวยอยู่นะคะ แต่ดูดิ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ